สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิป รื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้นะครับหรือเพื่อการศึกษาสำหรับกบยางนะครับเหยื่อตกปลาช่อนในประเทศไทยนั่นเองนะครับวันนี้มาถึงคิวของ The ไทบ้านฟิชชิ่งนะครับไทบ้านฟิชชิ่งนั่นเองตัวนี้นะครับรหัสของมันนะครับรุ่นของมันคือ บี หนึ่ง อ่านะตัวนี้น้าหนวดเลือกสีเขียวมารีวิวให้ชมกันเลยนะครับสำหรับเจ้า บี หนึ่ง นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับพื้นฐานของกบเนี่ยนะครับก็เป็นกบทรงหยดน้ำนั่นเองนะครับเนี่ยก็ให้สังเกตพื้นฐานหัวมันจะเรียวๆนะครับท้ายมันก็จะเป็นทรงหยดน้ำประมาณนี้เลยนะครับนะนะหรือว่าน้องๆท่านไหนที่เป็นมือใหม่ก็สังเกตง่ายๆทรงหยดน้ำเป็นยังไงแบบนี้เลยครับทรงหยดน้ำนะครับเจ้า บี หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยนะครับเอาเขียนว่า บี เอ็น ด้วยนะครับตัวนี้น่าจะเป็น ผู้ผลิตนะครับหรือว่าหนึ่งในทีมงานผู้ผลิตจากทีมงานไทบ้านฟิชชิ่งนั่นเองนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับร้านไทบ้านฟิชชิ่งนะครับที่สนับสนุนกบยางนะครับที่ผลิตโดยทีมงานของไทบ้านฟิชชิ่งมาให้น้าหนวดรีวิวกันนะครับอ้าวมาดูเจ้าตัวนี้เลยนะครับออกแบบเป็น กบหรือเปล่าน้าหนวดไม่มั่นใจนะครับเป็นโมนกลับด้านนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นโมนกลับด้านนะครับหลังๆตอนนี้น้าหนวดเริ่มมาชุบกบกลับด้านแล้วนะเริ่มมาเรียนรู้แล้วนะเกี่ยวกับกบกลับด้านเนี่ยแหละนะครับก็เดี๋ยวยังไงถ้าตกผลึกเมื่อไหร่ก็จะทำคลิปนะครับสอนวิธีการให้ชมกันนะครับสำหรับโมนกลับด้านเนี่ยก็สำหรับตัวนี้เจ้า บี หนึ่ง เนี่ยก็จะมีตาสีแดงนะครับวิธีการทำดวงตาเดี๋ยวนะน้าหนวดดูก่อนนะ ดวงตาน่าจะทำตั้งแต่ตอนแรกนะครับแล้วก็สีดำเนี่ยมามาเขาเรียกว่าทำหลังจากเอากบออกจากโมนแล้วนะครับอ่าแล้วก็สีแดงตัวปีกตัวนี้นะครับน่าจะทำตั้งแต่อยู่ในโมนนะครับยังไม่ได้กลับด้านนั่นเองนะครับชุบสีแดงแล้วก็ชุบสีเขียวนั่นเอง น้ำเขาเรียกอ่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> อ่าระยะยุบนะครับเนื้อของตัวยางเนี่ยก็ถือว่าเป็นเนื้อ ออกตึงนะออกตึงนะอ่าจะมีหลายๆรุ่นของกบยางไทบ้านฟิชชิ่งเนี่ยจะมีนุ่มกว่านี้นะครับแต่ตัวนี้ออกแนวตึงๆนะครับจะมีบางรุ่นเนี่ยที่เป็นแนวนุ่มๆนะครับแต่ตัวนี้ออกแนวตึงๆก็ถือว่าน่าจะเหนียวน่าดูแหละเนื้อยางหมายถึงว่าความทนทานนะครับเนี่ยแต่ว่าระยะ set hook มีแน่นอนนะครับระยะเนี่ยเห็นไหมครับระยะ set hook มีแน่นอนนะครับด้านในรู้สึกน่าจะไม่ได้บีบตะกั่วด้วยนะครับจะเป็นตะกั่วกลมๆหรือแบนๆไม่มั่นใจเดี๋ยวดูกันอีกทีในห้องเครื่องนะครับอ่าเบื้องต้นนะครับสีก็ใช้สีเขียวนะครับแล้วก็องค์ประกอบสีแดงแล้วก็ดวงตาสีแดงแล้วก็มีในตาสีดำนั่นเองนะครับใต้ท้องก็มีเขียนว่า บี เอ็น น่าจะเป็นทีมงานของไทบ้านฟิชชิ่งเขานะครับแล้วก็มีเกล็ดอยู่ช่วงท้ายด้วยเห็นไหมครับนี่อ่ะ มาดู layer กันนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดู layer ทีเดียวเลยละกันเดี๋ยวน้าหนวดถอดเลยนะครับจะได้รู้ว่าข้างในเป็นยังไงแต่ว่ากบตัวนี้นะครับมีจุดเด่นด้วยนะครับนี่เห็นไหมมีอยู่สองปุ่มนะครับกันเบ็ดพลิกนั่นเองเนี่ยเห็นไหมมันมันกันเบ็ดพลิกไปด้านโน้นด้านนี้เห็นไหมครับระยะมันได้นะครับเนี่ยใส่ไปมันกันเบ็ดพลิกได้นะครับ แต่ถ้าเป็นกบทั่วไปที่น้าหนวดทำเนี่ยก็จะสามารถสร้างสร้างปุ่มพวกนี้ได้ภายหลังหลังจากที่ถอดออกจากโมนแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ประกอบชุดเบ็ดแล้วนะครับสามารถสร้างได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นองค์ประกอบที่อยู่ในโมนเลยนะครับตัวโมนกลับด้านเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวไปรื้อกันเลยไปดูองค์ประกอบกันครับไปนะครับนี่ก็เป็นชุดห้องเครื่องนะครับเอาไว้ก่อนนะครับชุดห้องเครื่องมาดูตัวกบก่อนนะครับตัวกบเนี่ย น้าหนวดพาไปดู layer นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าดูจากระยะการชุบความตึงเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าหลังมันจะตึงกว่าท้องนิดนึงแต่ก็คือเขาอาจจะทำมา เขาเรียกว่ากรรมวิธีที่ใกล้เคียงกันแหละนะครับแต่ว่าหลังมันจะตึงกว่านิดนึงเพราะว่ามันมีพวก องค์ประกอบที่เป็นลวดลายด้วยนะครับอาจจะทำให้ตึงนิดนึงนะครับก็ layer ของมันนะครับก็จะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวเนี่ย มีเขียวแล้วก็ขาวเลยนะครับฉะนั้นเราจะเห็นว่าสีตัวนี้มันสดมากสดมากเพราะว่าชุบรอบสุดท้ายเนี่ยมันเป็นสีขาวอ๋อเดี๋ยวมีสีใสด้วยมีน้ำยางใสด้วยนะครับอ่านี่นี่นี่นะมีน้ำยางใสด้วยไม่ใช่สีขาวอย่างเดียวนะครับน้ำยางใสด้วยนะครับอ่ะฉะนั้นน้าหนวดจะขอวิเคราะห์นิดนึงแล้วกันนะครับตัวเนี้ย น้าหนวดเดาเลยนะอ่าน้ำยางใสเนี่ยเดี๋ยวเอาน้ำยางเขียวก่อนนะครับน้ำยางเขียวน้ำยางเขียวเนี่ยมีแน่นอนสามรอบนะครับเนี่ยน้ำยางเขียวมีแน่นอนสามรอบนะครับตัวนี้นะครับเบื้องต้นน้ำยางเขียวชุบสามรอบแน่นอนหลังจากตกแต่งแล้วนะตกแต่งก่อนแล้วค่อยชุบน้ำยางเขียวนะครับน้ำยางเขียวเนี่ยสามรอบน้ำยางขาวอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อขับสีเขียวออกมาให้มันเปล่งประกายนะครับอ่าสุดท้ายน้ำยางใสน่าจะมีประมาณสองรอบฉะนั้นกบตัวนี้น้าหนวดคาดการเลยหกรอบนะครับชุบหกรอบนะครับไม่เกินนี้แน่นอนนะเพราะว่าถ้าเจ็ดรอบนี้น่าจะตึงแข็งเลยแหละนะครับตัวนี้ชุบหกรอบนะครับน้ำยางสีสามนะครับน้ำยางขาวหนึ่งแล้วก็น้ำยางใสสองนั่นเองนะครับก็เป็นหกรอบนะครับตามรายละเอียดนี้เลยนะอ่ะเนี่ยปิ้นให้ดูใกล้ๆอีกนิดนึงเห็นไหมครับ อ่ะมันจะมีน้ำยางน้ำยางสีขุ่นๆอีกหนึ่งชั้นด้านในนั่นก็คือน้ำยางใสนั่นเองนะครับแล้วก็มี layer สีขาวเห็นไหมนั่นก็คือน้ำยางขาวหนึ่งชั้นที่ชุบไปเพื่ออ่ารองพื้นขับสีสีเขียวให้มัน แป๋นออกมาแบบนี้เลยนะครับนี่นะนี่คือตัว body นะดูระยะยืดมานิดนึงเหนียว มันคือยางพารายังไงมันก็เหนียวอยู่แล้วนะครับวัยรุ่น นะมันเหนียวกบบ้านเรานี่เหนียวทุกตัวนะครับไม่ต้องห่วงเลยใช้ไปเถอะทนนะครับเต็มที่เราดูแลรักษาให้ดีนะครับตัวนี้ตัวโมนเขาเนี่ยมีปุ่มกันอ่าการปักฉีกอยู่แล้วนะครับอ่านะเนี่ยดูมีปุ่มการปักฉีกอยู่แล้ว กบบ้านเราเนี่ยแข็งแรงทุกตัวนะแต่เพียงว่า เราได้ดูแลรักษามันดีหรือเปล่านะครับไอการที่ปากเปื่อยปากอะไรพวกนี้นะครับหลังจากที่เราใช้ใช้กบแล้วเนี่ยกลับบ้านมาเนี่ยเอากบมาผึ่งลมผึ่งอะไรให้มันแห้งนะอย่าไปแช่น้ำอย่าไปโดนแดดความร้อนนะเพราะยางพารายังไงมันก็ อ่าเขาเรียกอ่อนแอกับความร้อนอยู่แล้วนะครับมันอาจจะทำให้ปากเปื่อยได้สิ่งสกปรกต่างๆกลับมาแล้วก็กลับเบ็ดซะกลับเบ็ดแล้วก็ผึ่งให้มันแห้งเอาน้ำออกให้หมดนะครับประมาณนั้นวิธีการดูแลรักษานะครับจริงไม่ต้องทาแป้งไม่ต้องแช่ตู้เย็นหรอกนะครับอ่าอ่ะโอเคต่อไปมาดูห้องเครื่องครับห้องเครื่องเนี่ยลูกหมุนด้านหน้าเนี่ยเป็นลูกหมุนเบอร์หกนะครับอ่าแล้วก็ตาเบ็ดเนี่ยเป็นเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับแล้วก็ใช้ตะกั่วฟิวนะครับตะกั่วฟิวพันเข้าไปนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยชุดเนี่ยจะเป็น ลวดไม่ใช่ลวดสแตนเลสเป็นลวดทองแดงนะครับทองแดงน่าจะเป็นทองแดงที่ น่าจะจากสายไฟนั่นแหละนะครับเอออาจจะง่ายด้วยเพราะว่ามัน มันอ่อนตัวนะครับดัดไม่ไม่ยากเหมือนลวดสแตนเลสนะครับลวดสแตนเลสดัดยากนะแต่ว่าลวดทองแดงนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับชุดท้ายนะครับเป็นลูกหมุนเบอร์หกเช่นกันนะครับเหมือนข้างหน้าเลยนะครับขนาดเดียวกันนะครับแล้วก็ split ring ห้าจุดห้า ต่อด้วยใบหลิวทรงนี้น้าหนวดก็ชอบใช้เหมือนกันนะครับใบหลิวทรงรีเคาะเสียงดังด้วยนะครับอ่านะจริงๆแล้วถ้าใครเริ่มทำใหม่นะน้าหนวดอ่ะมือใหม่นะน้าหนวดแนะนำนะยังไม่ต้องไปซื้อใบหลิวทรงแต่งอะไรก็แล้วแต่ทรงรีนี่แหละนะครับดีที่สุดเท่าที่น้าหนวดทดลองมานะประกอบกบมาเป็นร้อยตัวแล้วเนี่ยนะครับทรงรีดัดหนึ่งใบแล้วก็ตรงหนึ่งใบโอ้โหเคาะดีเสียงเสียงลั่นเลยอ่ะเออจากจากปากของผู้ที่เอาไปใช้งานจริงและตัวน้าหนวดเองด้วยนะครับรับรองโอ้โหลั่นเลยนะครับตัวนี้ตะกั่วฟิวแต่ไม่ได้บีบนะถ้าบีบอีกนิดนึงก็จะเพิ่มระยะฮุกได้แล้วก็ตัวที่มันนูนๆมาเนี่ยเห็นไหมครับมันคือเส้นทองแดงที่มันลอดคือเขาเขายิงตรงผ่านมาก่อนแล้วพันตะกั่วฟิวเสร็จแล้วพับทองแดงเข้าไปนะครับพับทองแดงเข้าไปแบบนี้แล้วก็ค่อยหุ้มท่อหดนะครับท่อหดนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์ห้านะครับเออนะครับโดยประมาณนะครับน่าจะเบอร์ห้าเห็นไหม ห้าจุดศูนย์ นี่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ อ่าระยะกันนิดนึงนะครับกบตัวนี้ขนาดเท่าไหร่นะครับมาดูดิกบตัวนี้ขนาดเท่าไหร่นะครับ บี หนึ่ง เจ้า บี หนึ่ง เนี่ยนะครับ บี หนึ่ง บี หนึ่ง อยู่ที่ สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับนี่ความยาว สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับส่วนความกว้างเนี่ยนะครับความกว้าง บี หนึ่ง อยู่ที่เอามือทำไมมือนั้นหนวดสั่นวะอยากยาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง นะครับส่วนความสูงนะครับความสูงอยู่ที่ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับอ่าโดยประมาณนะครับวัยรุ่นอันนี้ก็น้าหนวดก็ทำให้ดูเฉยๆนะครับอ่ะมาดูเรื่องของน้ำหนักกันบ้างนะครับเรื่องของน้ำหนักเนี่ยดูที่ตัว body ก่อนนะครับ body น้าหนวดให้เลยหนาๆแบบนี้นะมีขีดครึ่งถึงเอ้ยไม่ใช่มีกรัมกรัมกรัมครึ่งขึ้นไปถึงสองกรัมอ่ะอ่ะ ฟันกันเลยอ่ะ อ่ะกำครึ่งขึ้นไปนี่เป็นไงล่ะนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด กรัมนี่นะครับแล้วก็ตัวชุดห้องเครื่องเนี่ยน้าหนวดให้เลยมี สี่จุดห้า แน่ๆนะไม่พลาดหรอกนะครับ นะ สี่จุดเจ็ดเก้า เลยนะครับรวมกับตัวนี้เข้าไปนะครับตัวนี้เซตไว้น่าจะประมาณเจ็ดกรัม โอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวนะ เออเซตไว้ที่ หกจุดห้า ดิเนาะ อ่ะ หกจุดสี่เก้า โดยประมาณนะโดยประมาณนะไม่ต้องซีเรียสนะครับวัยรุ่นตัวนี้นะครับเจ้า บี หนึ่ง จากไทบ้านฟิชชิ่งน่าจะเซตน้ำหนักไว้ที่ หกจุดห้า กรัมนั่นเองนะครับอ่านะอ้าวนะใครที่เคยใช้เจ้า บี หนึ่ง กันบ้างนะครับลองคอมเมนต์บอกน้าหนวดนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสินค้าจากไทบ้านฟิชชิ่งนะครับน้าหนวดเห็นหลายตัวแล้วนะครับแล้วก็นานาหลายๆท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปต่างๆที่น้าหนวดทำกบยางของไทบ้านฟิชชิ่งไปเนี่ยรีวิวไว้เนี่ยนะครับก็บอกว่าเนื้อนุ่มนะครับใช้ดีนะครับหลายๆรุ่นที่น้าหนวดรีวิวไปรุ่นนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่น้าหนวดรีวิวแล้วนะเท่าที่เท่าที่ได้ของมานะครับเพราะว่า ทำไปน่าจะ สี่ห้า รุ่นแล้วมั้งเออเนาะน่าจะใกล้ครบแล้วแหละน่าจะตัวนี้น่าจะตัวสุดท้ายแล้วแหละนะครับเอาใครที่เคยใช้นะคอมเมนต์บอกนิดนึงแชร์ประสบการณ์กันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับน้าหนวดนะครับวันนี้นะครับวาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับข้อมูลด้านไหนที่ผิดพลาดไปบ้างนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดนะครับทั้งทาง Page Facebook และทาง YouTube นะครับเป็นกำลังใจให้น้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับจะพยายามสร้างสรรค์ข้อมูลผลงานดีๆออกมาแบบนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายปุนปุน